สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูพึ่งก็จะมาทบทวนก่อนสอบเรื่องทศนิยมให้ฟังนะคะ สำหรับเรื่องทศนิยมมีอะไรที่นักเรียนต้องเรียนบ้างนะคะ มีการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 นะคะ การหาค่าประมาณ การคูณทศนิยม การหารทศนิยม ทศนิยมกับการวัด และโจทย์ปัญหานะคะ เรามาเริ่มที่การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 เป็น 1,000 นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องจำได้คือ เขียนตัวส่วนที่มีส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขียนส่วน 100 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง และเขียนตัวส่วน 1,000 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมเนี่ย ตัวส่วนหายไปมันจะกลายเป็นจุดถูกไหม เพราะนั้นจำนวนนับมันก็ยังคงเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง เรามาดูตัวประกอบของ 10 100 และ 1,000 กันบ้าง เพราะว่าในหน่วยป.5 นี้ตัวส่วนจะไม่ใช่ 10 ไม่ใช่100 ไม่ใช่พันแล้วนะคะ เด็กๆต้องดูว่าตัวประกอบของ 10 มีอะไรบ้าง ตัวประกอบของ 100 มีอะไรบ้าง และตัวประกอบของ 1,000 มีอะไรบ้างค่ะ ทำไมต้องรู้นะคะ เพื่อให้เราเห็นว่าเศษ3ส่วน2เนี่ย 2 มีตัวประกอบ เป็นตัวประกอบของ 10 ถูกไหมเมื่อกี้ 2 เป็นตัวประกอบของ 10 ดังนั้น 2 สามารถทำให้เป็นส่วน 10 ได้ นะคะ หรือ 5 ก็เป็นตัวประกอบของ 10 เช่นเดียวกันนะคะ จึงสามารถทำให้เป็น 10 ได้ ต่อไปมาดูส่วน 8 ค่ะ 8 เป็นตัวประกอบของ 1,000 นะคะ เพราะนั้นทำให้เป็น 1,000 ได้โดยการคูณด้วย 125 นั่นเอง เพื่อให้การเรียนเร็วขึ้นนักเรียนอาจจะจำเป็นคู่ไว้ได้เลยนะคะว่า 2 คู่ 5 4 คู่ 25 1 8 คู่ 125 แบบนี้ได้เลย ต่อไปมาดูเศษ8ส่วน16 นะคะ 16 ไม่ใช่ตัวประกอบของทั้ง 10 ทั้ง 100 และ 1,000 นะคะ วิธีการทำก็คือจะต้องนำจำนวนนับมาหาร นะคะ หารเพื่อให้มันเป็น ตัวส่วนมีตัวประกอบเป็นตัวประกอบทำให้ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 ก็ 1,000 นะคะ ในที่นี้ครูเพิ่งหาร 8 แล้วเหลือ 2 นะคะ เด็กๆอาจจะหาร 4 แล้วเหลือ 4 แล้วคูณด้วย 25 ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วน 60 ก็เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆอาจจะหาร 3 หาร 3 เพื่อให้มันเหลือ 20 แล้วคูณด้วย 5 ในที่นี้ครูเพิ่งหาร 12 เพื่อให้เหลือ 5 นะคะ เรามาดูจำนวนคละบ้าง จำนวนคละเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะคะ จำนวนนับอยู่หน้าจุดทศนิยมเลย เสร็จแล้วเด็กๆก็แค่เปลี่ยนเศษ2ส่วน5นะคะ ให้มีตัวส่วนเป็น 10 ก็จะได้ 0.4 นำมาบวกกันได้เลยค่ะ หรือเด็กๆอาจจะเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนก็ได้ ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆอาจจะเขียนจำนวนนับไว้หน้าจุดทศนิยมเพื่อทำตัว เศษส่วนข้างหลังนะคะ ให้เป็น ทศนิยมเหมือนกันโดยมีตัวส่วนเป็น10เป็น100เป็นพันนะคะหรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน แต่การเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะมันก็จะไม่เหมาะกับตัวเลขที่มันมีตัวเลขมากๆนะคะมันจะทำให้เสียเวลาในการคูณค่ะ ครูพึ่งก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทดสอบกันนะคะว่าเด็กๆสามารถทำเศษส่วนเหล่านี้ให้เป็นทศนิยมได้หรือไม่ เมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถตรวจสอบคำตอบได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นค่าประมาณนะคะสิ่งที่หนูต้องเรียนในชั้นป .5 คือค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็มหน่วยนะคะและค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งสุดท้ายเป็นค่าประมาณทศนิยม2ตำแหน่งสิ่งที่เด็กๆต้องจำได้คือการพิจารณาตัวเลขนะคะการพิจารณาตัวเลขที่ครูพึ่งเคยบอกไปแล้วคือ0ถึง4นะคะครูพึ่งใช้คำว่าปัดทิ้งนะคะและ5ถึง9นะคะครูพึ่งใช้คำว่าปัดขึ้นทดค่ะ เรามาดูค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยเลยนะคะครูพึ่งเคยบอกเด็กๆไว้แล้วว่าถามหลักไหนขีดหลักนั้นนะคะถามเต็มหน่วยขีดเต็มหน่วยถามค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งขีดตำแหน่งที่1ถามค่าประมาณทศนิยมตำแหน่งที่2ขีดตำแหน่งที่2เสร็จแล้วครูพึ่งให้วงกลมหลักที่อยู่ติดกันด้านขวามือนะคะตัวนี้เป็น7ตัวนี้เป็น9นะคะและก็เป็น8นะคะ เรามาเริ่มที่ข้อ1กันเลยนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยเนื่องจาก7เราต้องทดถูกไหมคะปัดขึ้นทด1ค่ะกลายเป็น5นั่นเอง นะคะไปที่ค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งค่ะเป็น9ทด1เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นคำตอบจึงเป็น 1.4 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น8ก็ได้รับการทดเหมือนกันค่ะเป็น 5.03 หลักการตอบค่าประมาณนะคะเด็กๆต้องดูว่าโจทย์ถามค่าประมาณอะไรนะคะถ้าค่าประมาณเต็มหน่วยก็ตอบแค่หลักหน่วยนะคะ ค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งก็ตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งและค่าประมาณทศนิยม2ตำแหน่งเด็กๆก็ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ เด็กๆก็สามารถทดสอบความรู้ของตัวเองได้เลย เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดเฉลยได้เลยค่ะ ถูกต้องกันไหมเอ่ย ต่อไปเป็นการคูณทศนิยมนะคะ เรามาดูความหมายของการคูณทศนิยมกัน ความหมายของการคูณก็คือการบวกซ้ำๆกันนั่นเองนะคะเช่น3คูณ 0.7 ก็เท่ากับ 0.7 บวกกัน3 ครั้งนะคะหรือ5คูณ 0.12 ก็คือ 0.12 บวกกัน5 ครั้งนั่นเองนะคะอันนี้เป็นความหมายของการคูณนะคะ ต่อไปเป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะโดยสิ่งที่หนูต้องจำได้ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งเปลี่ยนเป็นส่วน10 2ตำแหน่งเปลี่ยนเป็นส่วนร้อยและ3ตำแหน่งเปลี่ยนเป็นส่วน 1,000 ค่ะเด็กๆคะพออยู่ในรูปการคูณเนี่ยเด็กๆอย่าเพิ่งคูณอย่าเพิ่งตัดทอนนะคะให้เด็กๆสังเกตนะคะเรื่องนี้เราเรียนเรื่องทศนิยมนะคะถ้ามีตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเด็กๆอย่าตัดทอนนะคะเช่นข้อนี้เด็กๆอย่าตัด5 1 5 5 2 10ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องการให้ตัวส่วนเป็น10อยู่แล้วเพื่อให้ตอบให้อยู่ในรูปทศนิยมค่ะ อย่าตัดนะคะ ข้อต่อไปก็เช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้วเลขคู่เนาะเลขคู่10สามารถตัดกับ12ก็ได้ตัดกับ4ก็ได้แต่เนื่องจากว่าเราเรียนเรื่องทศนิยมตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันขอให้เก็บไว้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ มีสมบัติการคูณ การคูณมีสมบัติการสลับที่นั่นเองคำตอบจึงเท่ากันนะคะ ต่อไปเป็นการคูณแบบแนวตั้งนะคะเด็กๆจะใช้การคูณแบบแนวตั้งได้ก็ต่อเมื่อเด็กๆจำได้นะคะว่าผลคูณนั้นเนี่ยต้องเกิดจากการนำจำนวนทศนิยมของตัวตั้งบวกกับทศนิยมของตัวคูณในที่นี้นะคะตัวตั้งมี1ตัวคูณไม่มีนะคะดังนั้นคำตอบจึงเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเอง เวลานักเรียนตั้งคูณนะคะคูณเหมือนไม่มีจุดเลยค่ะคูณธรรมดาเลยเสร็จแล้วเราจะไปจุดเมื่อตอบนะคะได้ไหมเอ่ย ดูตัวอย่างถัดไป 2.138 เขียนแบบไม่มีจุดทศนิยมเป็น 2,138 คูณกับ 17 นะคะพอได้คำตอบมาแล้วเนี่ยเด็กๆค่อยพิจารณานะคะว่าคำตอบจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะโดยนำจำนวนทศนิยมของตัวตั้งบวกกับทศนิยมของตัวคูณนะคะ3บวก0คำตอบเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสามารถใช้การตั้งคูณได้ก็ต่อเมื่อเด็กๆตอบได้อย่างแม่นยำนะคะว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งแต่ถ้าเด็กๆตอบไม่ได้เนี่ยครูพึ่งแนะนำให้เด็กใช้การเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วค่อยคูณกันแทนนะคะ ครูพึ่งก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทดสอบความรู้ตัวเองถ้าทำเสร็จแล้วก็เฉลยได้เลยค่ะ ทำกันได้ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ เช่นเดียวกันค่ะใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนก็ได้ นะคะ อย่างที่ครูเพิ่งบอกนะคะ10เราต้องเก็บไว้นะคะเพราะเราต้องการถามให้เป็นทศนิยมนั่นเอง ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันเด็กๆเก็บไว้ได้เลยค่ะไม่ต้องตัดทอน เรามาดูการคูณแบบแนวตั้งโดยเอาจุดออกนะคะ ก็จะได้ 153 คูณกับ 25 เมื่อคูณได้แล้ว 3060 นี่เด็กๆอย่าเพิ่งตอบนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะต้องนำจำนวนทศนิยมของตัวตั้ง บวกกับจำนวนทศนิยมของตัวคูณคำตอบเป็น 3 ตำแหน่งนั่นเอง พอเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจแล้วลองทำแบบฝึกหัดดูเลยค่ะ เด็กๆคะครูเพิ่งสมมุติข้อ 6 นะคะ ตัวตั้งเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบจึงเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ตอบกันถูกต้องไหมคะ สุดท้ายเป็นการหารทศนิยมนะคะสำหรับวันนี้ การหารทศนิยมก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถหาคำตอบได้ 2 วิธีคือการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน แล้วก็การตั้งหารยาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเขียนทศนิยมในรูปของเศษส่วนเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเครื่องหมายหารเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ และอย่างที่ครูเพิ่งบอกนะคะเด็กๆว่า 10 เราต้องเก็บไว้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปตัดทอนนะคะ ตัวที่เราควรจะตัดทอนคือตัวที่อยู่ข้างๆนะคะ ที่ไม่ใช่ 10 ไม่ใช่100ไม่ใช่พันนะคะ ในที่นี้คือเลข 2 นั่นเองนะคะ 99.99 ในโจทย์จะต้องตัดทอนตัวนี้ทิ้งไปได้นะคะ ในที่นี้ก็คือ 212248 นะคะ ก็จะได้เศษ4ส่วน10นะคะ ได้ไหมคะ พยายามสังเกตนะคะว่าตัวส่วนที่ไม่ใช่ 10 จะสามารถตัดทอนออกไปให้หมดได้ ดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า 4 เป็นตัวที่เราไม่ต้องการ ดังนั้น 4 สามารถตัดทอนได้ค่ะ 4 1 4 4 2 8 นะคะ เรามาดูการหารแบบตั้งหารยาวกันบ้างนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำเป็นลำดับแรกสำหรับการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ คือการเติมจุดค่ะ การเติมจุดที่ผลลัพธ์ให้ตรงกับตัวตั้งนะคะ เป็นอันดับแรกเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็หารเหมือนกับไม่มีจุดทศนิยมเลยค่ะ หารเป็นจำนวนนับธรรมดาเลย 2 หาร 4 2 หาร 9 และ 2 หาร 6 ปกติเลยค่ะ ได้ไหมคะ สุดท้ายเป็นการหารจำนวนนับกับจำนวนนับแต่คำตอบเป็นทศนิยมนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นอันดับแรกคือใส่จุดที่ตัวตั้งและผลหารให้จุดตรงกันค่ะ ใส่ที่ตัวตั้งนะคะกับผลหารให้จุดตรงกันนะคะ แล้วเด็กๆสามารถเติม0นะคะ ลงไปได้ถึง3ตัวนะคะ เด็กๆอาจจะใช้หมดก็ได้ไม่หมดก็ได้นะคะครูพึ่งไม่ปรับนะคะในที่นี้ครูเพิ่งเติม0ไป3ตัวแต่โจทย์ใช้ไปเพียง1ตัวเท่านั้น อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้างหลังนี่ก็ทิ้งไว้เลย สำหรับวันนี้นะคะครูพึ่งก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำลงสมุดนะคะ เก็บคะแนนนะคะ 10 คะแนนสำหรับแบบฝึกหัด10 ข้อนะคะครูพึ่งให้เวลา 45 นาทีนะคะ ให้เด็กแสดงวิธีทำลงสมุดโดยการเขียนโจทย์นะคะ ลอกโจทย์ แสดงวิธีทำแล้วตอบเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพึ่งก็ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้พบกันในพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ